เชี่ยมึงกวนตีนแท้วะมึงกวนตีนวะฮะมึงกวนตีนเหรอ มึงกวนตีนเหรอวะนี่มึงเจอท้ายหน่อยโอ้โห โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ ARK Mon Hun ใน part ที่สิบห้ากันแล้วนะครับทุกคนใน part นี้นะฮะผมมาฟาร์มเวลที่ map ภูเขาไฟเว้ยแล้วผมมาเจอเจ้า Savage Deviljho level เยอะพอดีเลยฮะเออคือเจ้า Savage Deviljho อ่ะแม่งเป็นตัวที่สามารถเกิดได้เกินเวลแล้วทุกคนวันนี้ผมก็เลยว่าจะมาจับนะนี่อันนี้คือเจ้า Deviljho นะครับทุกคนอันนี้แบบเป็นตัวปกตินะซึ่งผมไปเพาะพันธุ์มันมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะไปตีบอสหมาป่ากันนะครับทุกคนไอ้เจ้าบอสหมาป่าของ map นี้แหละ อ่าจะไปตีระดับอัลฟานะ แล้วก็ไอ้เจ้าบอสตัวนั้นมันเหมือนจะมีระดับโอเมก้าด้วยนะทุกคนนี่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  อ่าผมเดินมาก่อน อ่านี่ทุกคนนี่มันคือแท่นอันนี้ฮะ มันจะเป็นการพาไปหาไอ้เจ้าตัวหมาป่าเฟนเรียแบบระดับโอเมก้านะครับแล้วไอ้ก่อนหน้านี้ผมลองเอาพวกไดโนเสาร์ใน mod มอนฮันไปตีบอสแล้วเว้ยสรุปคือพวกตัวของ mod มอนฮันอ่ะมันเข้าไม่ได้ครับทุกคนยกเว้นเจ้า Deviljho นะเออซึ่งว่าเจ้า Deviljho เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากเลยนะ แล้วผมแบบตัวปกติแล้วไงแล้วผมก็เลยอยากจะมาลองกับเจ้า Savage ด้วยนะทุกคนว่าเจ้า Savage เนี่ย stat ก็ค่อนข้างจะดีนะโอเคแต่ว่า ข้างหน้านั้นเหมือนจะมีเหลืองว่ะทุกคนแบบนะ ข้างหน้าเหมือนกำลัง Savage กันอยู่เลยฮะ ไอ้เคเดี๋ยวกูต้องไปเคลียร์ก่อน ไอ้เคมันจะไปเคลียร์ก่อนนะทุกคน โอเคไอตัว Deviljho ผมโอเคมันมันยังไม่มาใช่ไหมโอเคมันมาว่ะ แป๊บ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 มาเนี่ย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 ผมจะ โอเคผมจะขังกรงไว้นะฮะ อ่าขังไว้ก่อนเลย โดนนี้โดนนี้โอเค ผมจะขังไว้ในกรงก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์พวกเบฮิมอสนะ เพราะพวกเบฮิมอสมันจะเยอะไปแล้วมาอืมมาน้องมาดิมาดิอะไรอะไรมันจะไปเล่นมังกรกูเหรอน้องไม่ง่ายหรอกบอกเลยมา เออแล้วทุกคนเหมือนเบฮิมอสมันจะกัดผมไม่โดนนะโอเคเรียบร้อย มา ก็เจ้า Deviljho ตอนนี้ผม เพาะพันธุ์มาตัวเดียวนะทุกคนได้แค่ imprint มาหนึ่งตัวเองนะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ โอเค อ่ะสองนัดร่วงสวย ไอ้เชี่ยมา แล้วก็ อันนี้ โอเคไปคิเรโนมาครับแล้วก็ลดค่าหิวไป ก็ผมเจอสองตัวนะทุกคนเป็นตัวร้อยแปดสิบกับร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น แป๊บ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 เอ้ยเก็บมังกรก่อน มังกรเก็บไม่ได้เว้ย เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์พวกเบมอสข้างหน้าก่อนนะ คือผมอยากลองมาเทียบดูกันนะฮะว่าตัวแบบนี้กับตัวแบบเอ Savage stat ตัวไหนมันจะดีกว่ากันฮะ เฮ้ยอุ้ยเชียร์เขาละแม่ง ปล่อยนี่ออกมา โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวมันจะมาลดค่าทีมฮะ เฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ฆ่าไม่ได้เหรอ เออ แล้วทุกคนเป็นตัวนี้ผมตีไม่ได้วะเอ้ากูตีไม่ได้วะ แป๊บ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 เอาเหี้ยมันอยู่ข้างหลังกูนี่หว่าเอาโอเคอ่ะกระทืบหน่อยมากระทืบ บึ้มตายไหม อุ้ยจะตายกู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 ตายโอเคเรียบร้อย easy <laughs> โอเคมาเดี๋ยวผมจะทำยาแดงก่อนเลยเชฟไม่ใกล้แล้วก็ เอาอาหารยัดฮะ อาหารอาหารอาหารอ่านี่นี่ผมเป็นเนื้อแกะครับทุกคน เริ่มกินยังโอเคกินแค่เก้าเปอร์เซ็นต์ฮะ ก็เจอสองตัวไหมเดี๋ยวจะทำยาแดงมาสองขวดแล้วกัน เดี๋ยวเอาน้ำหนักหน่อยเลือดนิดนึงโอเค มาฮะ ผมเอาไอ้ตัวนี้ไปค่ายหิวก่อน ก็ไม่รู้นะครับทุกคนว่า stat จะต่างกันขนาดไหนนะคือจริงๆเจ้า Savage Deviljho เนี่ยในภาษาคนเล่นมอนฮันนะเขาจะเรียกว่าโจโมโหหิวนะฮะเออเพราะมันก็ ดูทรงไปอย่างนั้นนะฮะ โอเคมาเอ้ยนี่นี่นี่ผมตบได้เหรออีกเคเอ้ยผมของเขาต้องเก็บของมันไม่ได้อะ อ๋อต้องขึ้นตรงนี้ครับ โอเคไปนี่ไป ไม่ทุกคนลืมไปไอ้ appetizer ผมหมดแล้วนี่หว่า ไอ้ยาน่ะ ไอ้ยาเราค่าหิวผมหมดแล้วอะ โอเคแต่ว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช้นะเก็บปะ เด้งมันกินไปเลยฮะ เย้เจ็ดสิบหกฮะ แล้วก็ ถึงร้อยไหม ไอ้จริงๆเหมือนเห็นเจ้ากาดิโอซอร์ตรงนู้นนะไอ้ตัวไดโนเสาร์นั้นมันเป็นหางไฟอะฮะ เออก็เดี๋ยวไป part หน้าเราค่อยมาจับแล้วกันนะเออไว้ part ต่อไปแล้วกันกู อาหารผมไม่ได้เตรียมมาคือผมมีอยู่สองอันเองทั้งตัวนะ โอเคได้มาแล้วฮะ Savage Deviljho ได้ง่ายจริงเว้ยเออ โอเคฮะ โอ้แต่ stat เดิมๆให้เลือดมาแสนหกแล้วทุกคนเฮ้ยแสนหกแล้วไม่ธรรมดานะ เยอะเอาเรื่องมาไงเนี่ย โอเคโดดไปแล้วโดดไป มีข้างล่างตัวหนึ่งนะครับร้อยเจ็ดสิบนะ เออนี่ไงจำได้ตัวนี้มันตกที่สูงไม่เจ็บฮะโอเค damage กัดที่เท่าไหร่กัดที่เดียวสองพันนะ damage โอ้ shit เชี่ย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  โอ้โหแล้วมาโอ้โหทุกคน คือพวก Behemoth แม่งหนักอะหนักหนักจริงๆอะไอ้เชี่ยมันเรียกอุกกาบาตใส่กูอะ อ่าเนี่ยเสียงคำรามมาแล้ว โอเคโอเคผมต้องไปล่าข้างล่างว่ะ ไม่น่า work นะ skill น่าจะเหมือนกันปะ ป่าก็กระทืบอ๋อมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นฮะ อ่านี่ไง อ๋อแล้วก็ตัว X ก็ ปล่อยสายฟ้าเหมือนเดิมไม่สายฟ้าเดี๋ยวมันคาดมังกรฮะ เก็บมาผมมาล่างนี้ก็ได้ มากูล่างนี้ก็ได้กูล่างนี้ก็ได้มาเลยมาดิ มาดิน้องมาเออโอเค คือจริงวันนี้ผมไปเจอบอสแล้วแหละเป็นบอสของ mod Unnatural Evolve อีกตัวนึงนะก็คือเจ้า มันชื่อ Quetzal Draken อะไรสักอย่างนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปตีกันนะ โอ้ยเฮีย เฮ้ย เออปล่อยไป มันมันมันปล่อยไม่ได้อ่ะ เฮ้ยกูโดนอีกปะเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย เดี๋ยวก่อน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  คือ Behemoth เยอะมากครับทุกคน ไม่ไหวแล้ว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 เฮ้ยไม่ใช่เดดโมดัดดิกูต้องเรียกตัวนี้ เอาผมช่วยกันหน่อยดิเออ เออลุยหน่อยลุยหน่อยลุยหน่อยเออมาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย มาเรียกมาสองตัวเลยฮะ โอเคมา โอเคสายฟ้าเข้าไหม อ๋อสายฟ้าเหมือนจะไม่เข้านะทุกคน ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรฮะ ข้ามดิเออหามันข้ามมันข้ามมันเออโอเคเรียบร้อยแตกหนึ่งตัวฮะ ไอ้ตัวนี้ต่อเลย ตัวนี้ต่อเลยเอาชิบหายไม่กูขี่อีเย้ย เชียร์เรื่องวุ่นๆจริงว่ะวันนี้อ่ะมา ไอ้ตรงทางนี้กระเทิบ เข้าไหมโอ้โหโอ้ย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 เฮ้ยกูตายอีกแล้วว่ะกูตายอีกแล้วว่ะอันนึง โอ้โหแม่งเอ้ยกูดับเพื่อตีมา โอ้โหกูจะตายเว้ย ทุกคนคือผมไม่ชอบเลยว่ะพวกตัวที่มันสามารถ ยิงไฟใส่บนหลังได้เนี่ยเฮียมันเฮียเกิน เฮียล่วงฮะ มาโอ้ทุกคนจะดูขนาดเนี่ยทุกคนขนาดตัวแม่งกระดูกกระดูกไม่คนละเบอร์อะเลือดแสนหกใช่ไหมอัพขึ้นเท่าไหร่ อัพไปหนึ่งก็ขึ้นมาหมื่นหนึ่งนะฮะอย่างนั้นเราเริ่มไปสองแสน โอเค ประมาณนี้นะฮะ อันนี้กำลังดี อีกต้นอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมต้องไปลุยตรงนู้นก่อน คือมันเป็นตัวผู้คู่เกิดทุกคนแต่ว่า ผมมีเครื่องแปลงเพศนะสามารถให้มันแปลงเพศเป็นตัวเมียได้นะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะโอเค โอ้ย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  เชียร์เด็กพ่นไฟครับทุกคนเด็กพ่นไฟอ้าว เอาล่วงเลยเหรอ อ๋อตายซะไอ้น้อง โอ้โหเชี่ย คือไปฮิมอสมาเยอะมากเลยอ่ะเอาไงดีอ่ะ กูขอแยกเดวิโจก่อนได้ไหมอ่ะโจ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 ไหนโจ โจอยู่ไหนอ๋อโจอยู่นี่โจอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยลำบากว่ะลำบากว่ะ ไม่มีโอ้โหโอ้โหโอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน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  คือกูไม่อยากไปโดนไอ้ ลูกไฟมันอีกทีนึงอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอามาดิเนาะมา สู้ไหมอ่ะเอามาดิมา มึงอย่าเรียกอุบาทพอไอ้เหี้ยกู โอ้ยกูจะสู้ยังไงวะ โอเคโอเคหันหลังหันหลัง โอเค ไอ้กูลืมไปอ่ะโอเคโอเคตัวสลายไปเลยฮะ สุดยอด โอ้ยเอาไม่ใช่นี่หว่ามันมาโผล่นี้ เฮ้ยมันมึงจัดลูกอุบาทจังวะมึงขยันจังวะเฮ้ย เอาไปแดกคนทีนึงโอ้โห ไปไม่ work เลยฮะไม่ work ฮะไม่ work ฮะ สู้สู้เลยสู้เลย ต้องเรียกพวกมาช่วยแล้วต้องต้องขอกำลังหนุนด่วนแล้วฮะไม่ไหวครับ ไอ้เหี้ยมันสถานการณ์ดูวุ่นวายจังวะ โอเค อ๋อแต่โจไปแล้วทุกคนโจฝั่งนู้นไปแล้ว โอเคตาย ตายดิเออโอเค มาไอ้น้อง ชึบ ตายไหมอือ นี่ทุกคนคือแค่แบบไอ้ตัวเด็กพี่โจปกตินะแบบว่ามี imprint อะ damage มันเยอะมากแล้วทุกคน กัดทีนึงก็เจ็ดพันแล้วนะ โคตรดีอะ มามามาเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งผมจะ จับในกรงอ่าโอเคจับในกรงเรียบร้อยสวย โอเคฮะแค่นี้ครับทุกคนเอ้ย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 โอเคโอเค ต่อ passive ก่อนเอ้ยจริงๆไปมอสพวกนี้ผมยิงสลบก็ได้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฝั่งนู้นเดี๋ยวมันจะมาป่วน นะ อ่าตรงนี้มันจะมาป่วนใช่ไหมเอาโอเคโอเคมันปันไปแล้วไปแล้วก็ดีครับอ่ายิงเข้าไป ไม่โดนว่ะ อืมโอ้ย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 ไม่โดนนี่ควายกระจอกโง่ ไอ้เหี้ย เออมึงจะมาเล่นกับกูไม่ง่ายหรอกน้องอืมล่วงไปสวยเอ้ยอะไรอะไร ออกกันเลยมีมัด โอเคมาทุกคนเราตัดมาที่รังมังกรกันหน่อยนะแม่โอ้ยเชิดเอาชิบหายชิบหาย เฮีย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  แป๊บแป๊บไอ้วอยเวอร์ไอ้สัตว์มึงอย่ากวนตีนมึงอย่ากวนตีนขอร้อง ไอ้มึงอย่ากวนตีนเจอนี่โอ้ยเฮ้ยทุกคนมันไอ้นี่ว่ะ ไม่ใช่กูตกจากหลังไดโนเสาร์ว่ะ ใช่มึงกวนตีนแท้วะมึงกวนตีนมาฮะมึงกวนตีนเหรอ มึงกวนตีนเหรอวะนี่มึงเจอท้ายไหนโอ้โห ทุกคนพูดจริงผมไม่ชอบท่าเลยว่ะ ที่ท่าพ่นสายฟ้ามันเนี่ยเออมา เฮ้ย เฮ้ยตายโอ้โหไอ้เหี้ยมันติดตานเออ โอเค คือผมจะพามาฟาร์มเวลด้วยไงก็เลยว่าจะลุยยาวๆหน่อย โอเคครับ มา ต้องเราต้องเก็บแล้วก็ปล่อยมาใหม่นะทุกคนเพราะว่า ไอ้ตัว Void Worm อะเวลามันพ่นสายฟ้าใส่เราอะมันจะลด stamina ด้วยนะ ผมเคยครั้งนะไอ้ตอน part บาเซลอะผม ไอ้ตอนจับบาเซลมาผมเอาบาเซลมามาตรงนี้เลยเว้ยเออที่เอามาตีกับพวกมังกรอะ สรุปแบบพอผมออกไปจากถ้ำอะบาเซลกูเอ stamina ไม่รีฮะโคตรเหี้ยเลย เอาวันนี้แมงมาซอเริ่มมาเจอแล้วเอาไอ้เชี่ยตัวไม่หาย <laughs> ตัวไม่หายต่อหน้าแล้วเนี่ยทุกคนคือ stamina มันจะลงนะเวลาโดนไอ้ Void Worm พ่นสายฟ้าใส่เมื่อกี้ ผมถึงไม่ค่อยอยากโดนไง ที่มันโดนแล้ววุ่นวาย ไอ้ golem เอ้ยเออผมอยากลองดูอ่ะไอ้เดวิดโจมันตี golem เข้าปะ ไอ้เราผมว่ามันเป็นไอ้หน้าลองมากนะ มา เออเหมือนจะตีไม่เข้านะทุกคน แต่ damage ก็ได้เยอะอยู่นะ โอ้ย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  อะไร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  เจอท่ากระทืบอุ้ย โอ้ยท่ากระทืบเข้าแรงเนี่ยแรงแรงแรง เอาจริงกัดปกติมันก็เข้านะฮะ คือมันเข้าน้อยอ่ะโอเคโอ้โหเชี่ยแม่งปาไฟมา ไฟมันลดเลือดเยอะไหม อ๋อลดแค่หลักร้อยครับทุกคนลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดิ ลดแค่หลักร้อยครับไฟ โอเคไอ golem ไอ golem แบบใหม่ที่ผมอยากลองจับหลายรอบแล้วที่ผมยังไม่เคยลองจับทีเอาไอ้เหี้ย อ่ะแล้วกูฟาร์มศพไงมันฟาร์มศพไม่ได้มันต้องกระทืบฟาร์มศพปะ ไม่น่าใช่นะ โอเคไม่เป็นไรกูลงฟาร์มเองก็ได้อ่ะฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มเนี่ย เชฟเชฟ ไอ้โจโจนี่โจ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  โจโจขอขี่หน่อยเออ โอเคไปทุกคนเราจะไปต่อกันเลยนะฮะ ไอ้อย่าไปเสียเวลาพวกตัวข้างทางเลย แม่งเฉยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อ ไอ้เชี่ย คือที่ผมโดดลงมาใช่หรอทุกคนคือเจ้าโจมันกัน fall damage ได้นะเว้ยแต่ว่าผมต้องลงเพื่อเบรกมันฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพุ่งไปข้างหน้าเยอะเกินไปครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปลงบ่อลาวาได้นะ เอาจริงลงไปมันก็ไม่ค่อยเจ็บหรอกฮะแต่ตัวกูเองนี่แหละที่กูโดน damage ไง ปัญหามันอยู่ตรงนั้นนะ นี่ครับโอ้ทุกคนเออลองดูดีไซน์ใกล้ผมว่ามันก็ดูเหมือนตัวของเกมต้นฉบับอยู่นะเออเพราะว่าเจ้า Savage Deviljho อะ เวลามันโกรธอะมันจะมีไอ ตัวสายฟ้าหรือว่าตัวไฟแม่งออกมาจากตัวมันนะไอ้จริงมันคือธาตุมังกรอะครับทุกคนคือผมตีเรียกสายฟ้ามันเหมือนสายฟ้าไง แล้วก็ไอ้ตรงแผลเก่าๆพวกนี้เห็นแดงๆบนหลังไหมทุกคนมันคือแผลของมันนะเออคือมันเป็นการเปิดแผลเก่าๆของโจด้วยนะ เวลามันโมโหอ่ะ อันนี้เป็น ecology ของ Deviljho ในมอนฮันนะฮะ โอเคมาไอ้น้อง มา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  กูขโมยไข่เพื่อยั่วโมโหมันละทีเนี้ยมาเลยมาลุมกูเลยมาเลยมา ลองกินอย่างชอบอย่างชอบ อ๋อแต่เหมือนมันจะพ่นไม่โดนผมป่ะ เออมันพ่นใส่ผมคาหลังไอ้เดวิดโจไม่ได้ฮะอ๋อโอเคเฉียวเฉียวนิดหน่อย มาเลยทุกคนเฉียวเฉียวนิดหน่อยฮะมาไอ้มากูยังชอบกูยังชอบเลยเจออย่างเงี้ยจริง เฮียมาดิ มาดิน้อง ไอ้พวกแมกมาซอเนี่ยถ้าเกิดเรามาฟาร์มได้มันจะดีมากนะเพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้มันให้เวลเยอะมากกันทุกคนเออพวกนี้มันเวลดีอ่ะ มาดิตายโอ้โหเหี้ย เกือบโดนกัดเทียวตายอะทุกคนตัวสลายไปเลยเมื่อกี้ <laughs> เย้ได้ไข่ละอ่ะไข่ฟองท้าย วันนี้ได้ไข่มากูไม่ไว้ฟักหรอก คือผมจะไปทำ kibble ไว้ไข่แมกมาซออะ เชฟ ไอ้เคียเก็บมา โอเคมาทุกคนเราตัดฉากมาที่ตรงนี้เลยนะฮะมาข้างหน้ามาเจอเจ้าคาคานะทุกคนเราจะมาฟาร์มเวลกันเลย อันนี้ก็เป็น Deviljho อีกตัวหนึ่งนะฮะโอเคมาโอ้โหเฮียคาคาแม่งไม่ใช่คาคาปกติครับทุกคนเป็นคาคาเวอร์ชันที่โมเดลไม่โหลดนะฮะ <laughs> งั้นต้องเจอสายฟ้าหน่อยไอ้น้องโอ้โหทุกคนไอ้เหี้ยตัวมันโคตรเกลี้ยงไงวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตอนโมเดลไม่โหลดนะฮะผมเจอท่านี้ จับคือโอ้โห เออ damage เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ผมผมรู้สึกมันดูไม่ค่อยแรงเลย อ๋อประมาณสามพันนะก็โอเค คือมันแรงเออมันก็กูเปลี่ยนคำพูดใหม่แล้วกันคือมันก็พอแรงเลยฮะแต่มันไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่เออไม่ค่อยสะใจเลยเว้ย อืมตายไอ้น้องเรียบร้อย ไปโดดไปต่อเลยคือที่ผมต้องที่ผมต้องไปอ่ะคือตรงป่าเสือเว้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ๋อแล้วกิฟฟินมันเลือดออกจากไหนมาไม่รู้นะฮะเด็กแม่งไปเอ้าวันนี้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อละฮารอส อ๋อโอเคโอเค ได้ได้ได้มันอยากมีเรื่องใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เช็ด โอ้ข้างล่างโอ้โหข้างบนมีอะไรวะสมาโค เซอร์โคดาโค เฮ้ยทุกคนไอ้ลาฮารอสมันอย่างเงี้ยคุณจะสู้ไงอ่ะ เออ โอเคกัดให้แม่งล่วงจากฟ้าเลยสัตว์แป๊บแป๊บแป๊บ อัพ damage หน่อยนะ โอ้ยไอ้เหี้ยมันหยุดพ่นดิ เฮ้ยทุกคนมันมันมันอยู่งั้นคุณจะทำไงอ่ะ เฮ้ยแล้วไอ้มาโคนี่มันก็มาไอ้มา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 มึงอยากไฟมันเข้ามาอยากไฟมันเข้ามา มามาอยากมีเรื่อง อยากมีเรื่องอยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องอยากมีเรื่องเข้ามาโอ้เช็ด โอเคมาผมต้องการลาฮารอสก่อนเออโอเคตายหนึ่งมาไอ้นี่ต่อเลยไอ้น้องเออกด remap มันดีงี้นี่เองแต่สองไม่เยอะสัตว์มิชาฆ่ากระทืบอุ้ยเฮ้ยไม่โดนเหรอ อะไรวะเนี่ยดาร์คนิกวูนเออช่างแม่งไอ้เหี้ยตายไป เออดูไม่ทันก็ดูไม่ทันต่อไปทุกคนดูไม่ทันไปย้อนๆดูกันเอาเอง ไอเดวิโจปกติไอสัตว์มาเจอเดวิโจโมโหหิว กระเทิบ นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วมาโอเคไม่ต้องเลยอืมไม่ต้องเลยฮะ โอเค โอเคโอ้ยเออโอเคตายก่อนฮะ เอ้าแล้วกู แล้วกูเรียกตัวมาทำไมวะ โอเคมาทุกคนข้างหลังฮะนี่นี่เนื้อกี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 ต้องจัดต่อแล้วปะมันต้องจัดต่อแล้วปะนี่ตัวอะไรไม่รู้แดกแม่งไปก่อนไอ้เหี้ยตัวหาเลยวะ ไม่สนใจนะฮะไม่สนใจกูจะแดกมาเฮ้ยลูกกัดเท่าไหร่กูผมกัดทีโอ้ยกัดเกือบเจ็ดพันทุกคนเฮ้ยเกือบเจ็ดพันแล้วฮะ damage ใช้ damage เวอร์จัด แดกหน่อยขอคำหนึ่งโอ้ยเชี่ย ตายห่าเลยทีเดียว โคตรโหดโคตรโหดโคตรตึงตึงจัดอะตอนเนี้ยเอี้ยตึงอย่างกันหน้า เออไม่ต้องดึงก็ตึงเองอะทุกคนแดกนะมาไอ้น้องเอาเชี่ยมันไม่โดนไหนนะมันบินหนีเว้ย มาขอแดกหน่อยเออ ตายคู่เลยฮะ double kill โอเคทุกคนมันอยู่ข้างหน้านั่นนะฮะทุกคนนี่ไอ้เจ้าเควสซาลดราเคนนะฮะเออกูไม่รู้อ่านยังไงเหมือนกันมา เลือดมันโอ้ยเลือดอยู่ที่สองแสนนะครับเลือดสองแสนเองเหรอ โอเคเลือดน้อยเว้ย คือตอนแรกผมเจอผมดูไม่ทันไงผมนึกว่าเลือดอยู่ที่ล้านกว่า <laughs> คือตอนแรกกว่าไปสองล้านเว้ยไอ้เหี้ยกว่าไงสองล้านวะ โอเคมา รุ่นนี้ก็โอ้เชี่ยมันทำกูติดไฟได้เหรอ แล้วมึงเจอท่าสายฟ้ากูหน่อยมามึงเจอท่ามังกรกูหน่อยน้อง มาเออนิ่งรอบนิ่งรอบนิ่ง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 กระทืบมัน เออเออโดนปะวะ มันไม่โดนเลย มาดิ อ๋อมันไม่ใช่บอสที่ยากเลยนี่หว่าทุกคน อืมงั้นเอาไปแดกซะไอ้น้อง คือ stat ผมสามตัวรวมกันนั่นแหละซาเวจโจเลือดสามแสน เยโจธรรมดาก็เลือดสามแสนเหมือนกันไอ้เหี้ยแค่เลือดก็เยอะกว่าบอสละฮะ บอสโดนตบเป็นหมาเนี่ยโดนกูตบเป็นหมาแน่มึงกูบอกเลยตาย ไปน้องมาโอ๊ยไอ้เหี้ยมาดิเออโอ้ เอาเหี้ยเอามันพ่นบ้างเหรอมึงพ่นมั่งเหรอมึงเจอกูพ่นมั่งอ่ะกูขอพ่นมั่งนะ ตายซะเออไล่บีมาแล้วไปไล่บีมันเอออีกทีเดียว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 เออเรียบร้อยตาย <laughs> ได้เลยวะอ้าว <laughs> เหี้ยเพลงไม่ทันขึ้นเลยตายห่าแล้ว <laughs> เมื่อกี้ได้บ้างฮะ อ๋ออ๋อได้ skin หรอ เอามาทำไมว่า skin ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียดายทุกคนไอ้ตัวเมื่อกี้น่าจับได้นะเออเขาน่าทำมันจับได้ทุกคนตัวเมื่อกี้ เออตัวมันเท่ได้นะ มันจับไม่ได้อะประเด็นนะ โอเคครับทุกคนผมกลัวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะแล้วก็เลยมาต่ออีกสักยกหนึ่งแล้วกันนะกับเจ้าตัวนี้ นี่นี่เจ้า Tyrant Manifestation นะหรือว่าเจ้า King Titan นะถ้าเกิดผมชนะในยกนี้ไอ้ Mod Random Boss Collection เราก็จะเหลือแค่ตัวท้ายนะทุกคนก็คือเจ้า Manifestation of Sin โอ้ shit โอเคโอเคกูคิดถูกแล้วกูบินขึ้นมาโอเคไป แม่ตอนแรกว่าจะสังเกตดูจากไกลๆหน่อยเฮ้ยกูเห็นพายุทีกูไม่กล้าเข้าเลยเว้ย แล้วเดวิโจกว่า เดวิโจเลือดรถอยู่ปะอ๋อรถแค่หลักร้อยฮะ เอาเขามันไปไหนอะ อ่าบอสมันไปนู่นแล้ววะโอเคไม่แรงกันเล่นตัวนี้ก่อนได้ปะ ไอ้กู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 เข้าไปสั่งการไดโนเสาร์กูไม่ได้อะ มาเลยเฮียนี่ก่อนมาเออเอาเฮียนี่ก่อนเลย เอาเฮียนี่ก่อนก็ได้มาเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นปล่อยไปก่อนเลือดอยู่ที่สี่แสนเจ็ดนะฮะ แต่เรื่อง skill พายุแล้วแม่งอย่างโกงไอ้เหี้ย ไอ้เดวิดโจไอ้เหี้ยซาเวจโจตัวนี้ไม่ไปเล่นมันอะ ลุยลุยมาหน่อยลุยมาหน่อยเออ โอเคโอเคโอเคมาช่วยให้มันมาช่วยนะ โอเค ผมจะคอยยิง support จากไกลๆแล้วกันนะ เอาจริงไอ้ตัว Obsidian Wyvern ตัวนี้ผมหา ตัวมาเพาะพันธุ์อยู่นะแต่มันก็ไม่มีทีอะเออมันเอามาผสมพันธุ์ไม่ได้แล้ว ของผมมันเป็นตัวผู้อ่ะเออตัวเมียไม่มีแล้วทุกคนหาไม่ได้เลยไอ้ล่าสุดที่เจอไปก็เป็นตัวผู้เหมือนกันนะฮะ โอเคโอเคมา เฮ้ยลุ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 ยครับลุยหน่อยครับลุยหน่อยครับลุยหน่อยเออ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  เขาดิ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  เอาเลยเขาเลยเออแต่เอาแล้วทุกคนทีมงานเราเข้าไปแล้วฮะตีไปเลยน้องเอาเลยจัดการจัดการเลยน้อง อุ้ยเชียเชียพายุพายุพายุ เชียเชียเชียเตเริ่มเอาแล้วเริ่มเอาแล้ว เออเอาไปมันจะคอยยิง support ไกลๆแล้วกันนะเฮ้ยทำไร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 ถอยก็เลยถอยก็เลยอะไรวะ โอ้มันทำอะไรอ่ะอ๋อเรียกโอ้ยเชียเชียเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพายุใหญ่เหรอ เฮ้ยถอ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 ยยาวถอยยาวถอยยาวฮะถอยยาวถอยยาวถอยยาวเลย ถอยยาวเลยถอยยาวทุกคนถอยยาวเลยฮะกูตาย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  โอเคโอเคหลุดจากระยะแล้วฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ฉลามลอยฟ้าครับทุกคนโอ้ยชิจะตายว่ะ แล้วไปเอาไงเดีย ไอ้เชี่ยคือมันได้พายุใหญ่ออกมากูจะตายเว้ย โอเคโอเคโจเขาไม่ได้ละฮะไอ้เชี่ยคือกูเข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะ เข้าใกล้ไปจะโดน ulti มัน ท่าเมื่อกี้ ท่ามันโคตรแรงไอ้เหี้ย เฮ้ยโจละแสนเดียวฮะโอ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว โอ้ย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  โอ้โหแม่งเอ้ย ทุกคนคือกูเข้าไม่ได้เลยอ่ะกูเข้าใกล้ไปไอ้สัตว์ เฮ้ยกูเข้าใกล้ไปใกล้มันไม่ได้ ไอ้เชี่ย ให้กูทำไงอ่ะ เฮ้ยมันโกงกันเปล่าวะไอ้ ulti มันอ่ะเชี่ยกูจะตายเนี่ยเอาทำเล่นไปนะ คือผมว่ากองทัพผมมันสู้ได้เว้ยดูดิโจมันก็เลือดไม่ค่อยจะลดเท่าไหร่นะ ไอ้ตัวนั้นลงมาแหละไอ้ตัวนั้นลงเหลือแสนเดียวใช่ไหม ลงแสนเดียวแต่บอสมันก็ drop ไปเยอะเหมือนกันนะเลือดอ่ะ ไปสู้มันดิเออสู้มัน เอาโจกูไปไหนแล้ววะ เอาโจกูไม่สู้มันอ่ะโจไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยมันหนีไปไหนวะโจผม เฮ้ยทุกคนไอ้เหี้ยมันเกินอะไรเปล่าวะ ไอ้เหี้ยคือมันเหมือนว่ากูส้นตีนกูอะ ผมปามันอยู่ตามก่อนนะ โอเคผมปามันอยู่ตามก่อนทั้งสามตัวเลย ไอ้สั่งมันไปลุยบอสโอ้ย พายุอีกแล้วเว้ย อุ้ยเชี่ยเจ็บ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  โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูเก็บพายุมึงว่ะนี่พูดพูดจริงๆเลยกูเก็บพายุมึงชิบหายเลย ไปลุยดิไปลุยดิ ไปลุยมัน ไปฆ่ามันดิ ไอ้โจโจไม่เล่นอ่ะโจโจวิ่งติดเหรอ รถมันโจวิ่งติดเลย ไอ้โจมันวิ่งติดเหรอวะ เออโอเคไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว อ๋อมันจะมีช่วงที่มัน ulti หมดอยู่ โอเคฮะ อืมน้องเราไปเนี่ย มาช่วยสายฟ้าหน่อยอันนี้ ulti ใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เป็นท่าทุบ เออ ไอ้นี่นี่อันนี้อันนี้เรียกพายุนี่เรียกพายุจำได้นั่นนี่พายุนี่เรียกพายุ ลบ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 นั่นไงกูว่าแล้ว ทุกคนมันมันโกงอ่ะไอ้เหี้ยคือมึงโกงกูอ่ะ เฮ้ย ไอ้เกินไปเปล่า กูยังเกลียด skill ที่อันไอ้พายุมึงเลยอ่ะ ulti แม่งโกงชิบหาย ขอพัก stamina แป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวบอสก็ใกล้ตายแล้วฮะ โอเคผมว่าเราปล่อยไปอย่างนี้ก็ได้เราปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆมันก็น่าจะตายนะฮะ เรา ulti หมดก่อน ไหวอยู่ปะน่าจะไหวอยู่นะ โอเคโอเคโจกูก็เล่นแล้ว คือแบบตอนนี้ผม ผมแม่งต้องเป็นผู้ชมที่ดีฮะกูทำกูทำเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ คือเข้าไปกูโดน ulti อย่างเดียวเลยฮะ แล้ว ulti มันโกงชิบหายเลยไอ้เหี้ย ฆ่ามันฆ่ามันเร็วฆ่ามันฆ่ามัน โจเล่นไปดิโอ้ยโจลดเลือดลงแล้วอะ ทุกคนโจผมเลือดลงเหมือนกันนะ เทเอาสายฟ้าไป โอ้ตัวผมก็ทำ damage เยอะเหมือนกันนะ เออท่านี้ไปเนี่ย อันนี้น่าทุบแล้วอ่าทุบโอ้ยเช่นอันนี้ stun โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมันมืดเลยตรงนี้แล้ว มืดไอ้เหี้ยมันมืดเลยตอนนี้แล้วไอ้เหี้ยมึงรีบฆ่ามันเร็ว เผด็จศึกมาสิ เผด็จศึกมาสิเร็วอ่า โอ้ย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 แล้วแล้วแล้วเดี๋ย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 วโอ้โหแล้ว ulti มึงอะไรตอนนี้วะ เชี่ยมันปล่อย ulti ตอนนี้ครับทุกคนอย่างเหี้ยเลย โอ้ยแล้วกูบินหนีโอ้ย ไอ้เหี้ยมันโดนโอ้โหมันโดนใส่ตัวคนเว้ย ไอ้เหี้ย โอเคครับกูเปลี่ยนเป็นสว่างแล้วแม่ง <laughs> ไอสัตว์กวยกูจะเล่นทีไรกูถ่ายคลิปทีไรมึงมืดตลอดเลยเหี้ย กวยกูก็เซ็งดิอย่างงี้ พามาเร็วพามันเออบอสจะตายแล้วเหลือนิดเดียวฮะ เอาไปเอาไปเผด็จศึกใช่ไหม เผด็จศึกใช่ไหมเออเออโอ้ยชิบหายชิบหายโดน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  ulti โดน ulti อีกนิดเดียวนิดเดียวเจ็ดพันหกเองฆ่ามันดิ เร็วจะตายแล้วนิดเดียวเอง ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย เร็วเร็วฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยเออกูเองก็ได้ไว้เฮียมา เออนี่ไงน้องตาย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มีสองร่างเหรอเอามีสองร่างเว้ย มาดิน้องมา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  ผมมึงตายละเดี๋ยวพี่โจก็เหลือกี่ตัวเนี่ย ไอตัวที่สามโจหายไปไหนวะ โอ้โหทุกคนมันแรงว่ะ มันไม่เป็น skill เรียกพายุเลยใช่ไหมอะ ไม่น่ามีแล้วหรือเปล่าแต่มันยังเรียกได้อยู่วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โหมันยังเรียกได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์มีสองร่างโคตรเหี้ยเลยมึงจังไรชิบหายเลยแป๊บๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ โอเคมาทุกคนกูมาใหม่แล้วไอ้เหี้ยมึงเล่นหนักใช่ไหมไอ้สัตว์ ดักให้น้องมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียก อยู่ในกองทัพก่อนโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอีกแก อะไรวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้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 ย โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยเอาแล้วกูโอ้กูโดน ulti มันกูตายไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เชี่ยกูเพิ่งมาเอ้า โอเคมาไอ้เฮียเฮ้ย กว่าจะกู้สถานการณ์กลับมาได้ฮะผมเตรียมกองทัพมาเพิ่มแล้ว เดี๋ยวกูจัดมาเลยมาโอ้ยเฮียเฮียเฮีย อ๋ออ๋อโอเคทุกคนคือถ้าเกิดพายุเล็กเราฝ่าเข้าไปได้ฮะ โอเคโอเคโอเคกองทัพผมมันจะเล่นหรือยังอะ เล่นดิเออโอเคบอสแม่งติดตันฮะสวยสวยสวยไอ้ตัดตอนแรกไว้เล่นแฟร์ๆหน่อยสุดท้ายมึงแม่งไม่เล่นแฟร์กูเลยเหี้ยมึงโกงกูอะ โกงกูไอ้น้องมึงต้องจัดมาดิ เอ้ยกาวินัทไม่จัดหน่อยเออกาวินัทจัดหน่อยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นเห็นใครไม่ออกท้าเออไอ้ตัด ตายซ้ายน้อง โอ้โห แห้ง เว้ยชอบไปเล่นโกงก็ไม่บอก ไอ้เหี้ย คือจริงๆไอ้เหี้ยคือแบบมึงมึงโคตรโกงกูเลยอ่ะ จริงๆนะเว้ยมึงโกงกูชิบหายเลย โอเคทุกคนมา มาลองใช้นะมันคืออะไรครับ Summon Tamed Tyrant Tek Leviathan ตัวอะไรวะฮะ เอาบอสบอสบอส อ๋อเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวตัวห่าอะไรวะเนี่ยแป๊บแป๊บ ขี่ได้ปะอ๋อขี่ได้ อ๋อมันเป็นเหมือนโมซาซอร์ เทค อ๋อแล้วมีหัวเป็น สามเขาด้วย คืออะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ย คือมันก็เป็นตัวโง่แบบนี้นะ เห็นไหมโอ้โอเคคลิกขวาเรียกพายุ C ไม่มีครับ X ไม่มี Control Q R O ไม่มีเลยฮะ โอเคเรียกพายุทีเดียว โอ๊ตเรียกพายุน่าจะแรงนะแม่งเทียวสองพันกว่า กัดแรงไหม กัดที่สี่ร้อย แรงไหม โอเคเรียกพายุหน่อยเอาไอ้เหี้ยมึงเรียกไปไหนวะน่ะ โอเคมั้งเออ อะไรเดี๋ยวไอ้ปาวานแม่งไอ้ปาวานยังไงไอ้น้องตาย ตายดิ ไอ้เชี่ยไม่ยอมตายเว้ย เรียกพายุใส่แม่งเรียกพายุไม่ได้ เออ ตายดิเออ มา เอาไว้เฮียกูสู้ชีวิตไงกูสู้ชีวิตเว้ยกูสู้ชีวิตเด็กเออโอ้โห แม่งกว่าจะตายโอเค โอเคครับผมก็หลับ part นี้ก็ไปแค่นี้แล้วกันนะขู่ part นี้แม่งอย่างเหนื่อยเลยเหี้ยโดยเฉพาะไอ้เหี้ย last boss เนี่ยแม่งแบบไอ้เหี้ยสุดตีนจัดเลยทุกคนแม่งกูตายไปกี่รอบแล้วเนี่ยโอเคครับทุกคนก็ part นี้ก็ไปแค่นี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปไปก่อนใครนะแล้วคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker กูไปพักเบรกอะไรเหี้ยคอเขาจะไปไปแล้วไอ้สัตว์